สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุด หรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8news เริ่มต้นกันที่ 4 ประเด็นก่อนเกมแมนยูพบลิเวอร์พูลครับศึกแดงเดือดตัดสินอนาคตของ 2 ทีมโคตรทีมครับ ประเด็นที่ 1 ครับปีศาจแดงเปลี่ยนไปครับกับหงแดงที่เหนือเหมือนเดิมปีศาจแดงนั้นมีการเปิดตัวในช่วงพรีซีซั่นกับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างสวยหรูครับจนภาพฝันนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการทั้งตะโกนใส่นักเตะทั้งยืนตลอดทั้งเกมแต่พอเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกสิ่งที่เห็นตลอดพรีซีซั่นกับนักเตะคนอื่นๆเมื่อเจอกับของจริงเข้าแล้วเนี่ยผ่านไป2เกมครับยังหาจุดลงตัวในแดนกลางไม่ได้ครับซึ่งตอนนี้นะครับลิซันโดมาร์ติเนสนักเตะคู่ใจสมัยอาแจ็คก็ดูเป็นบ่อน้ำมันในพรีเมียร์ลีกจากผลงานที่ออกมาหากมององค์รวมณเวลานี้แม้ว่าจะมีการเสริมนักเตะเข้ามาในทีมก็จริงครับแต่นั่นยังไม่สามารถยกระดับเกมของปีศาจแดงนั้นให้ดีพอจะสู้ทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างได้เท่าไหร่นักซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องรีบแก้ไขก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงไปครับ เรื่องที่2ครับช่วงชิงชัยชนะตั้งแต่แดนกลางครับ อย่างที่ทราบดีว่าปีศาจแดงเองมีปัญหาเรื่องแดนกลางที่ยังแก้ไม่ตกครับไม่ว่าจะเอาใครมาก็ตามนะครับทั้งเฟสและแม็กโทมิเน่รวมถึงฟรอนนี่ฟานเดอร์เบกก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการจ่ายบอลพลาดเสียบอลง่ายได้สักทีครับแม้ผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากเองนะครับอยากจะให้ลูกทีมเล่นเกม pressing แต่ด้วยการออกบอลเร็ววิ่งหาบอลครับตัดบอลกลางโต้กลับเร็วๆด้วยศักยภาพของนักเตะเองกลับไม่ทำได้อย่างใจนึกในทางกลับกันครับยิ่งทำให้เสียบอลง่ายและก็โดนสวนกลับง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ เรื่องที่3ครับเอริกเทนฮากพบคล็อป มาถึงเรื่องของผู้จัดการทีมกันบ้างครับสำหรับแดงเดือดเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่2อย่างไม่เป็นทางการครับของผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงแม้ว่าเกมแรกที่ประเทศไทยจะเอาชนะแบบได้จริงจังแต่ก็ไม่มีความหมายหากเกมนี้ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเรื่องของสถิติส่วนตัวของผู้จัดการทีมรายนี้ตั้งแต่มาคุมอาแจ็คไม่เคยแพ้3นัดติดต่อกันในช่วงต้นฤดูกาลมาก่อนครับ เช่นเดียวกันกับทางคล็อปเองนะครับที่นับตั้งแต่มากุมบังเหียนหงแดงก็ไม่เคยเสมอ3นัดติดต่อกันในช่วงต้นฤดูกาลเช่นเดียวกันครับโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับทั้งสองผู้จัดการทีมต่างสร้างสถิติที่ไม่ดีให้กับตัวเองด้วยกันทั้งคู่ เรื่องที่4ครับผลการแข่งขันที่อาจจะตัดสินอนาคตอย่างที่รู้กันว่าทั้งสองทีมนั้นยังไม่หาชัยชนะไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ที่ดูแย่กว่าคือปีศาจแดงนั้นแพ้ไป2นัดรวดโดยโดนถล่มไปถึง6ประตูอีกทั้งยังยิงได้แค่ประตูเดียวจาก2เกมด้วยนี่ยังไม่นับรวมถึง2เกมที่แพ้กันเป็นทีมที่ไม่ได้ทีมขนาดใหญ่อะไรด้วยซ้ำไป ซึ่งตอนนี้นะครับจมบ๊วยของตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากเกมนี้แพ้มากกว่า2ลูกครับมีหวังอนาคตแชมเปี้ยนชิพอาจจะเปิดประตูอ้าแขนรับปีศาจแดงอยู่ที่หน้าปากประตูอย่างแน่นอนไม่ว่าสาวกปีศาจแดงจะปลอบโยนชโลมใจว่าเริ่มต้นอย่าคิดมากแต่โลกของฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่าไหมขณะทีมที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่าง Black Wolves ครับก็ยังตกไปแชมเปี้ยนชิพได้เลยครับอันนี้ก็น่าคิดนะครับ เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ